นี่ฮะ
你好
นี่ฮะ
搞的直播。
เออนี่ฮะ คนมาทุกคน เป็นไรสบายดีคนสวยลงไซเน่ <laughs> ลงเวียงบะ
สบายดี บ่ไปเมืองงา
เออเดี๋ยว
ขณะนี้ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีบ่อเต็นแล้ว
ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะทุกคน
สถานีต่อไปแม่นสถานีนาเตย ยานท่านผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณาให้กຽມພ້อมก่อนที่จะลงรถ
เมือง เมืองบ่อเต็น
女士们、先生们，我们的列车已经由摩丁车站开出了，运行成分正要到达那提车站，
โอ้เขาเบิ่งมานี่กับเมืองใหญ่เลย ว่าบ้านหลังนั้นงามดวง
请需要下车的旅客
งามเลย
เนาะอยู่เทิง
提前做好下车准备。
คักค่ะอยู่ เทิงภู
Ladies and gentlemen.
นะทุกคนสบายดีสบายดีอีกรอบแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟความไวสูงอยู่ลาวเนาะจากบ่อเต็นไปยังเกาะเฮาสิไป
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์เนาะทุกคนนะเฮากับตอนนี้ทับพอกินข้าวเยอะนี่กับกุหลาบเขียวแซ่บปะเราเก่งแห้งเนาะ
อืม
ปวดขาอยู่บ่พอเราก็อยากเห็นลายบอนแหละยังไงออกเดินทางกุหลาบเขียวกับเวียกคนด้วนว่าเขาเอิ้นเนี้ยก็เวียกมีปัญหานะ
แม่น
เออคนจะ
กำลังเคลียร์เวียกอยู่
น่าเครียดอยู่นี่นะทุกคนเป็นกำลังใจเนี่ยเนาะตอนนี้ก็รอรถเพราะว่าเขาขึ้นขึ้นรถขึ้นรถไฟประมาณสามโมงสี่สิบสี่นาทีแต่เขาจองเนี่ยมันไม่มีตั๋วรถไฟไวโตโตสามโมงนะบ่ทันเขาก็เลยได้นั่งรถไฟธรรมดานะทุกคนนั่งจากบ่อเต็นไปเวียงจันทน์กับประมาณหกชั่วโมงเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้หกชั่วโมง <laughs> กุหลาบเคลียร์หนักเครียดอยู่เคลียร์งานอยู่คุณน่ะกระโทษมาเล่งคุณนี่กระโทษมาเล่งนะ
กินแล้วได้
หักนอนเฮากับส่งสี่นอนอยู่เวียงจันทน์สักคืนหนึ่งหรือสองคืนกลับไปนอนหักตื่นเช้าอาจสิบ่ได้นะยันเมื่อยดิให้พ่อเฒ่าพักผ่อนก่อนสักคืนหนึ่งนะทุกคน คนหลายหลายตอนนี้ฮันนี่ใช่ไปเบิ่งด้านในนี่จะเบิ่งทุกคนใส่เบิ่งด้านในนี่คนหลายหลายเที่ยวหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อหนึ่งมีสามเที่ยวเด้หน้าสถานีส่วนหลายมีแต่คนจีนเนาะทุกคนคนจีนคนลาวหน่อยแห้ง อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เขาขี่รถไฟความไวสูงนะ เพราะว่าตอนครั้งแรกเลยขาขามาตอนนี้ขากลับนะ เมื่อวานนี้เขากลับไป บ่อแก้วต้นเผิ่งเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็มานอนหลวงน้ำทานะทุกคนว่าสิถ่ายแบบว่าบรรยากาศกลางคืนหลวงน้ำทาแต่ อากาศบ่เป็นใจเนาะทุกคนเบียกยังหมดแล้วหลายอย่าง จักหน่อยขึ้นรถแล้วก็สิถ่ายเบิ่งเนาะคนขึ้นรถหลายหรือบ่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นรถเลยนะทุกคนอุ๊บปุ๊บปุ๊บ คนหลายแฮง นี่ ตอนนี้ฮะก็ไม่มาผูก มาเตรียมตัวต่อแถวนะทุกคน คนลาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลายมีแต่คนจีนนะทุกคนนะ ต่อแถวกัน โอ้ย ไอ้ก่อนมันยังจับง่าย เท่าพอเด้ <laughs> คนลาวประมาณ สิบ เปอร์เซ็นต์ นี่ เอามาต่อแถวนี่ คนหลายหลาย หลับเขียวกับสุตายอ้าวพระเฒ่าอีกแล้ว พระเฒ่าอยู่ เนาะ คนคนลาวห้าเปอร์เซ็นต์กูย่านบ่ฮอดสิบซับ ส่วนหลายมีแต่คนจีนเนาะคนต่าง ตึ๊บตึ๊บอืม
เห็นผู้เบาหน่อยได้บ่เนาะ
ผู้บ่าวน้อยเด็กบ่าวน้อยคนลาวเจอละหนึ่งคน
แม่น
อืมสิไปไสนี่
สิไปโรงเรียน
ฮะ
โรงเรียนเวียดจำ
ลงเวียงจันทน์โอ
โดย้
นี่เขาก็ลงเวียงจันทน์คือกัน
เจแล้วเช่นกัน
มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่บะ
บ่แม่นอยู่จีน
อ๋อไปเฮ็ดเวียกอยู่จีนอ๋อ ให้ทุกคนใช้เบอร์คน ต่อแถว แม่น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  ปีอยู่นำหนึ่งมัดสาม คนหลายแฮงขนาดรอบเอาขึ้นถ้ามีไปสิขึ้นรอบหนึ่งโมงนะ
แม่น
แต่ปีบ่ได้หักเลยเลื่อนมารอบสามโมง สามโมง ตอนนี้กำลังรออยู่นะทุกคน เฮาขึ้นอยู่โบโบกี้ที่สอง เพื่อคนนี่ใส่เบอร์ กระดอกกระเดียกคน คนลายแห้งเนาะ สบายดีนี่ฮะ
你好，
นี่ฮะ
搞的直播。
เออ นี่ฮะ ปึ๊บ คน ทุกคน เป็นไรสบายดีคนสวยลงไซเน่
สบายดี
<laughs> ลงเวียงบะ
บ่ไปเมืองงา
เออ กำลังจะออกเดินทางนะจะมาฮอดด่านกวดปี้แหละทุกคน ยังรออยู่คนสวย <laughs> ก่อนที่ออกมาได้นะทุกคน ซานสลาที่สองอยู่ปูนไกลเติบนะประมาณห้าร้อยเมตรไปแล้วทุกคนเนี่ย เออถ้าพ่อเพิ่งกัน <laughs> ย่างสู่เหลือเกินถ้าพ่อ ถ้ามีว่าจะรถเข็นแต่กระเป๋าของหลายเนาะ ให้เพิ่นย่างน้อยหนึ่งออกกำลังกาย นี่โอ้ย บายบอ ฮะ พูดอยู่พูดเถิดที่สองอันนี้ที่หกอีกสี่พ่อ อีกสี่โบกี้ คนกันหลายๆเนี่ย <laughs> เอ๊ะ
กระเป๋านั้นบนทางขึ้นมันมีหลอกบ้าง
อ๋อเออเออ
ลงไปนั่งไปแล้ว
แต่ละโบกี้เพิ่นจะมีพนักงานนะ ถึงเวียงจันทน์กับประมาณแปดโมงนะทุกคน หรือว่าประมาณยี่สิบนาฬิกา ใช้เวลาเดินทางหกชั่วโมง ตอนนี้ฮะก็ขึ้นรถเลยนะ ที่นั่งกามัน อันนี้เป็นสีเขียวสั้นธรรมดานะบับ บับปอบ่ได้ ให้ท่าพ่อนั่งหลัง ไม่ได้ถ่ายรูปเป็นเพิ่นซ้ำ เราเมื่อยเลยฮะ กินน้ำบ่พ่อ คนบ่หลายปานใดจังมากะสินั่นแหละเพราะว่ามันมีหลายสถานีนะ พนักงานเพิ่น ตอนทำมาเนี่ยคนหลายหลายโบกี้ใดก็เต็มโบกี้ใดก็เต็มทุกคน อ่าลืมกระเป๋ากูดู เออ ลืม
คนมากล้วยนั่น
เอ๊ะรถคนมากล้วย ลืมกระเป๋ามาแต่ว่ากระเป๋าจอดอยู่พุ่นเนาะทุกคน มีแต่มากล้วยบ่ฮะ
กล้วย
เออ น้ำบักถั่วนะบักถั่วนะ
พวกผักนี่เนาะมากมาย
ทางไปทางมาแต่บ่อเต็นนะทุกคนว่าแม่นทางมาแต่หลวงน้ำทากับอันยังก็เข้าไปยังก็
บ่อแก้ว
บ่แก้วมีแต่ครับปลูกผักนะ ปลูกบักถั่วปลูกสตรอเบอรี่บ่หรือว่าเป็นอย่างเขาก็บ่ฮู้อะไรเดาค่ะเดา ดวงบอกว่าสตรอเบอรี่เจ๊ขาวว่าเป็นบักถั่ว หากจากไพ่สิถือนะทุกคน จากนั้นก็ออกเดินทาง จากโมงก็สะสามโมงสี่สามโมงสี่สี่หรือสองโมงสี่สี่นี่แหละ
สองโมงสี่สิบสี่
ไปถึงเวียงจันทน์กับประมาณสองทุ่มหรือว่าแปดโมงกลางคืนนะทุกคน รถรถไฟนี่แบบว่าใช้เวลาหกชั่วโมงคันปกติละสี่ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่ารถคันนี้สิช้ากว่าหมู่
ขณะนี้ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีบ่อเต็นแล้ว
ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะทุกคน
สถานีต่อไปแม่นสถานีนาเตย ยานท่านผู้โดยสารที่จะลงรถกรุณาให้กຽม ພ້ອມກ່ອນທີ່ຈະລົງລົດ 女士们、先生们，我们的列车已经由摩丁车站开出了，运行成分正要到达那地车站，
เมือง เมืองบ่อเต็น โอ้เขาเบิ่งมานี่กับเมืองใหญ่อยู่เลย ว่าบ้านหลังนั้นงามๆดวง
请需要下车的旅客
งามมะลิ
เนาะอยู่เทิง
提前做好下车准备。
คักฮะอยู่ เทิงภู
Ladies and gentlemen, the train have departed from Boten Station.
ขึ้นมานี่สถานียังเกาะเนี่ย
นาเตย
สถานีนาเตยคนขึ้นหลายๆคนไปเบิ่งนี่เจ๊คาจีกิ๊กฝรั่งก่อนหาแฟนก่อนกุหลาบเขียวหันกำลังสีจองเพราะว่ากุหลาบเขียวจองแล้วก็เลยต้องโอด
แนมอยู่ แนมอีก
ก็เลยต้องโอดเนี่ยจักหน่อยมีขึ้นมีลงนะทุกคนสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆหน่อยหนึ่งแต่ละคนหน่อยหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงได้หรือเปล่าชั่วโมงละเอาขึ้นสามโมงตีไปสามโมง
หนาวอีก สองโมง สาสองโมงสะสี่สิบ
สิบตีไปสามโมงอ่ะสามโมงตอนนี้ห้าโมงนะก็อีกประมาณสองชั่วโมงถึงนครจุดหมายปลายทางนะทุกคนคนหลายๆเต็บเต็บสบายดีสบายเลยอุโมงค์ก็หลายๆเนาะ
อืม
จะมาหูดับหูดับให้ก็ขึ้นเครื่องนะเวลาเวลาเขาอุโมงค์โดนๆแล้วหูมันอยากอื้อทุกคนฮอดจุดหมายปลายทางเลยตอนทำอิฐไว้จักโมงก็แปดโมงนะหรือสองทุ่มเลยสองแปดโมงไทยปะอ่าเลทอีกน้อยหนึ่งตอนตอนกันนะครับก็เลทอีกนะทุกคนกำลังจะลงสถานีมื้อนี้บ่มีไผมาหับนั่งแท็กซี่กลับบ่มีไผอยู่เฮือนนะอีกประมาณบ่เกินสองนาทีก็ได้ลงแล้วทุกคนทุกคนก็เตรียมโตเลยนี่กุหลาบเขียวก็แถวสีแล้วก็สู่สุดชีวิตนะเฮาก็ยังเมื่อยนะนั่งรถประมาณเท่าสามโมงนะสามโมงอยู่นี่ประมาณห้าชั่วโมงนะเขานั่งรถเป็นแบบ ห้าชั่วโมง นี่กำลังเตรียมตัวลงรถนะทุกคน ลงจากรถแล้วเนาะทุกคนนี่ ออกสถานีแล้ว โอเค ยังซ่าๆก็ได้บ่เป็นหยังดอก คนหลายหลายนะ สถานีสุดท้าย กับพ่อเฒ่า ประมาณสิบกว่าโบกี้นะ บ่เคยนั่งนั่งแท็กซี่อยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนรอเบิ่งว่าสิมีรถบ่ เพราะว่า เพิ่นมีธุระคู่คนเด้ทุกคนเพิ่นไปเวียกเพิ่น ผู้หนึ่งก็ไปเฮือนดีผู้หนึ่งก็ไปเฮือนดอง คนหลายแฮงเนาะ หลังมาแต่พู้น กลับมาฮอดนะทุกคนนะกำลังจะขึ้นรถอ่ะเพิ่นไปฮอดใส่แล้ว อ๋อได้เลยได้เลย ได้แล้วได้เลย นะตอนนี้ก็มืดนิดนึงนี่ฮอดใส่แล้ว ตุ๊กตุ๊ก คนหลายแฮงนะทุกคนโอ้
ฮะ
นะ
ศูนย์ห้าสองแปดนั่นเต็มแต่ห้าสองแปดคนเต็มเลขสามตัวเรียงกัน
นะ
ประมาณพันยี่หรือคูณคนตัวพันยี่สิบเอา
คือมาเอาหลายแทนนึกว่าไปส่งของผู้เดียว บะ
เขาเจ้าไปไปไป
ฮะ
ก็ไปแล้วดินี่
ออกไปเลยบะ โอ้นึกว่าไปส่งผู้เดียวอุตส่าห์ให้เพราะว่าหลายคนอยู่ไปส่งเขาก่อนบะ
ไปส่งสิเจ้าก่อน
โอเค
ขึ้นรถ
อ่ะไป สุดยอดพ่อ นะทุกคนก็ถึงจุดหมายปลายทางเลยนะคลิปนี้ก็ได้จบแล้วทุกคนยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณานำเนี่ยเด้อมาฮอดเวียงจันทน์ปลอดภัยเนาะ ครั้งแรกเขากุหลาบเขียวเบิ่งใส่เบิ่งกุหลาบเขียวเป็นยังไง คือผมเออีถ้าพ่อครับเสียชีวิต
สบายด
นะบ๊ายบายนี่สถานีนครหลวงหอนเด้อ